สวัสดีค่ะ สาวเทพรักษ์พารวยค่ะมื้อนี้สาวเทพรักษ์อ่าเอาเลขประมูลมาให้เบิ่งค่ะ เพิ่นได้ห้าแปดเนาะค่ะเนาะเลขประมูลเพิ่นกะตรงกันกับหลายสำนักค่ะ เลขประมูลห้าแปดเนาะค่ะเนาะของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะกะฝากติดตามเบิ่งค่ะอ่าแอดเอามาเป็นแนวทางเด้อค่ะ แนวทางในการซื้ออ่าลอตเตอรี่ในการเสี่ยงโชคค่ะ เป็นเลขประมูลห้าแปด แปดห้าเนาะค่ะเนาะกระตรงกับเลขน้องมิวสิกเพิ่นบอกน้ำค่ะกระตรงหลายสำนักอยู่ค่ะห้าแปดอันสุงวดอโลดค่ะ เลขตัวนี้จ้าเป็นแนวใดค่ะ มาแล้วค่ะมาที่เลขรัฐบาลไทยค่ะ วิ่งรูดห้าเก้าค่ะ รูดหาเก้าเลยค่ะ รัฐบาลไทยเพิ่นมักหาเก้าเนาะค่ะเนาะห้าสองห้าหกห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดค่ะ นี่แหละค่ะเลขไอของรัฐบาลไทยเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกาหกสามเนี่ยค่ะเลขรัฐบาล เลขรัฐบาลวิ่ง บนวิ่ง สี่ ห้า ล่างวิ่ง สาม เก้า ค่ะ เลข สาม ตัวก็มี ห้า หก เจ็ด เก้า หก สี่ ห้า แปด หก ค่ะ เก่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เก่ามาคักมาเน่ค่ะนี่นะคะเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์อย่าลืมกลับหน้ากลับหลังเด้อค่ะ ส่วนตัวแอดนี่ก็มักค่ะ มักไอเก้าเก้าห้าเก้าหกหกห้านี่แอดมักมักค่ะ ถ้าอันนี้แอดก็ขอให้อ่าพี่น้องสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มืออื่นเป็นมือดีมือเสี่ยงโชคของพี่น้อง คนมักเสี่ยงโชคจังพวกเฮานะคะเนาะมักกะตามเด้อค่ะบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อแอดเอามาเป็นแนวทางค่ะค่ะอ่าขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณผู้ที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคโชคค่ะ